ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้ก็มากันแบบที่ลงคิ้วนะคะ เขียนคิ้วแล้วก็มี makeup มาแล้วนะคะ รองพื้นมาแล้ว วันนี้ทุกคนเห็นรูปบอกแล้วว่าวันนี้มันจะมารีวิวนะคะ ของจากแบรนด์ 4U2 นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ออกใหม่ทุกสัปดาห์ของใหม่เยอะมากตามไม่ทันนะคะ สิ่งที่มันจะมารีวิวในวันนี้ก็คืออันนี้เลยค่ะชิง นี่เลยนะคะชิงอันนี้คือ บลัชออนหูกระต่ายนั่นเองนะคะ นี่น่ารักมาก เป็นหูกระต่ายแบบนี้นะคะ อันนี้เขาชื่อรุ่นว่า Dear Me นะคะ เป็น Liquid Blush นั่นเองค่ะ สีที่บำสอยมาก็จะเป็นเบอร์ 06 แล้วก็เบอร์ 07 ซึ่งเป็นเบอร์ที่บำรู้สึกว่าไปลอง swatch แล้วมันเป็นเราที่สุด แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราสนใจนั่นเองนะคะ เริ่มต้นที่เบอร์ 06 เลยดีกว่านะคะ 06 ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีแบบพาสเทลน่ารักหูกระต่ายน่ารักมากๆเลยนะคะ เปิดออกมาก็จะ applicator ใหญ่โตซึ่งมันไม่ค่อยชอบ applicator แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น brush หรือว่าเป็น lip oil เขาจะทำ applicator ใหญ่ๆแบบนี้ ซึ่งปาไม่ค่อยชอบค่ะ เพราะรู้สึกว่า มันเทอะทะไปสำหรับตัวปาล์มนะสำหรับตัวปาล์มถ้าเกิดคนอื่นแบบฉันก็ใช้ได้ แต่ว่าปาล์มไม่ค่อยชอบเพราะรู้สึกว่าปาล์มเป็นคนที่ชอบแต้มลงไปที่แก้มเลย ไม่ได้เป็นคนที่ชอบเอามาพักไว้หลังมือ มันก็เลยจะเหมือนแบบไร้ขั้นตอนวิธีการนิดนึง แต่ก็อ่ะได้นะคะอ่ะพักลงหลังมือก็จะสีเป็นประมาณนี้นะคะ สีที่ยังไม่ blend นะคะ อันนี้คือพอ blend เกลี่ยๆสีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีน่ารักมากนะคะอ่ะเดี๋ยวผมจะลงที่แก้มให้ดูกันเลยดีกว่านะคะ ก็ ใช้แต่น้อยนะคะสำหรับตัวนี้ เพราะว่ามัน pigment แน่นมาก นะคะ นี่เห็นปะ แล้วมันชอบมากอะมันรู้สึกว่าหลังจากที่เราใช้ตัวเมลินดามาแบบว่าโอ้โหไม่หมดสักที ซึ่งอันนี้ชาติหน้าก็อาจจะหมดนะคะ มันมีขนาดเท่าไหร่เนี่ยเขาไม่ได้บอกนะ แต่ว่ามันเยอะมาก มันแบบ ยากมากที่จะใช้หมดอะใครใช้หมดอย่างแบบ Rare Beauty หรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบเขาฮิตๆกัน Fenty Beauty อะไรอย่างเงี้ยใช้หมดไหม ไม่มีใครใช้หมดเนาะอะ สีน่ารักมากแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลงที่ปากและที่ตาให้ดูด้วยนะคะ ไม่กล้าลงเยอะนะ คืออันนี้เป็นเบส แบบเหมือน eye primer ก็น่าจะได้อยู่นะ แล้วค่อยลงสี eye shadow ที่อยากลงอ่ะ ได้ อ่ะ ลองลิปดู สี เฮ้ย น่ารักนะ เฮ้ย สีน่ารักมาก ตาแก้มปากสีน่ารักมากนะคะ คือถ้าเกิดสมมติใครที่จะลงเขาเรียกว่าอะไรแป้งผสมรองพื้นหรือว่าแป้งฝุ่นตบลงไปอะแนะนำให้เหมือนแบบใช้ให้เยอะกว่านี้นะคะ นี่มันจะไม่ได้ลงแป้งแล้วมันจะให้ดูสีว่าสีมันยังไง ซึ่งมันน่ารักมากทุกคนมันแบบ ส่วนปากก็ทาได้นะคะทุกคนทาได้เพราะว่าเมื่อวานนะคะมันลองใช้ตัวนี้ในการทาปากแล้วก็เอาแบบ gloss ทับค่อนข้างน่ารักเลยสีมันน่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเบอร์06นะคะเป็นสีที่มันชอบมากๆเดี๋ยวจะลองปาดแบบเขาเรียกว่าอะไรแน่นๆให้ดูก็แล้วกันนะคะแบบว่าหนักๆไปเลยอะไรเงี้ยคือถ้าใครเห็นรูปใน IG Twitter แล้วก็แฟนเพจก็จะเห็นว่าบำลงหนักๆให้ดูอะเนี่ยคือพอลงหนักๆแล้วมันเป็นแบบนี้เลยแล้วก็เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นเห็นปะถ้าอยากจะได้ความแบบตุงแช่ตุงแช่ก็คือซัดลงไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่เบอร์07น่าจะเป็นสีที่หลายๆคนน่าจะสนใจคือเป็นสีแบบม่วงพาสเทลนะคะมาต่อที่เบอร์07นะคะก็จะเป็นม่วงพาสเทลมากๆเลยอะเดี๋ยวก็ให้ดูคือ applicator มันก็จะใหญ่โตประมาณนี้นะคะเบอร์07นะคะทุกคนขนบางมันเยอะนิดนึงนะทุกคนขออภัยก็จะเป็นแบบสีม่วงพาสเทลเลยซึ่งแบบใช้ได้หรอจะใช้ได้หรออะไรเงี้ยแต่ว่าสนใจไงก็เลยสอยมาแล้วว่าสีมันน่ารักนะคะ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีความม่วงๆ ชมพูชมพูชมใจชมใดอะไรอย่างเงี้ยน่ารักคือสีเบอร์07อะค่ะสำหรับขาวเหลืองอย่างปาล์มเงี้ยปาล์มรู้สึกว่ามันจะต้องลงเยอะมากกว่าเบอร์06เมื่อกี้ที่มันออกเป็นแบบชมพูไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันจะออกโทนม่วงๆใช่ปะอะไรเงี้ยแต่มันก็น่ารักนะคะทุกคนอ่ะลงที่ตาด้วยเดี๋ยวซูมก่อน ที่ตาด้วยนะคะ ไม่กล้าลงเยอะนะเพราะว่าเป็นสีม่วงอะไรเงี้ย แต่ก็น่ารักดีแต่ว่าขอเพิ่มแก้มหน่อยรู้สึกว่า แก้มอะลงเท่าไหร่ก็สีไม่ค่อยออกอะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่สำหรับผิวปาล์มอะนะคะ ลงเยอะกว่าปกติมากๆเลยแล้วก็จะมาลงที่ปากด้วยนะคะ <laughs> สีม่วง ด้วยความที่มันเป็นม่วงพาสเทลอะ มันจะดู ซีดๆเนาะ อ่ะสีม่วง ไม่ค่อยเข้ากับปาล์มไหมปาล์มรู้สึกว่าสีเบอร์6มันดูแบบสดใสมากกว่านะคะก็เลือกตามอัธยาศัยแต่ว่าส่วนตัวเชียร์เบอร์06จริงเพราะว่ามันน่ารักมันลงปากก็น่ารักแต่เอา06กันลงไหนก็แล้วกันเพราะรู้สึกว่า สี ม่วงลงที่ปากอย่างเดียวมันไม่รอดอะส่วนสีม่วงลงที่แก้มมันก็ดูแบบ มันก็น่ารักอะแต่ส่วนตัวปาล์มรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับปาล์มหรือว่าทุกคนเห็นแล้วว่ายังไงก็บอกกันมาได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวเราชอบเบอร์ 06 มากกว่า สีม่วงก็จะต้องมีสีเบอร์ 07อะเนาะสีม่วง มันจะต้องใช้เยอะกว่า 06 คือเหมือนแบบ 07 มันไม่ค่อยชัด แต่คิดว่าคนที่ขาวจวดๆอะขาวแบบขาวเงี้ยน่าจะเบอร์ 06 ลงนิดนึงเอ้ยเบอร์0 07 สีม่วงลงนิดนึงน่าจะขึ้นฉันคนขาวเหลืองก็อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับคน เอ้ยจะไม่ได้เหมาะสำหรับเบอร์ 07 ที่มันเป็นม่วงๆอะไรเงี้ย ก็แต่ว่ามันก็ น่ารักนะ น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ แต่ว่าส่วนตัวเท่าที่ใช้ 2 สีเชียร์เป็นเบอร์ 06 นะคะ ยังไงก็หวังว่าจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยตามมาในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะ รีวิวจ้า by Pamalee8 Twitter หรือ IG @Pamalee8 นะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วย ส่วนใครใจดีจะ donate ให้ปามก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะว่ารายได้ตรงนั้นก็จะส่งตรงถึงปามหรือว่าจะ ดูโฆษณาให้ดิฉันก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงนั้นก็จะเป็นรายได้เช่นกันเจอกันใหม่ EP หน้าอยากให้รีวิวสิ่งไหนก็บอกกันมาได้ ถ้ามันไม่เกินงบ 300 บาทก็จะรีวิวให้นะจ๊ะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อน กลับมาเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย